สบายดี สบายดีทุกคนเด้อจ้า สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศทุกคนเด้อ ตอนนี้สาวเกกะว่าสิไปซื้อเครื่องให้เอื้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงตรงแล้วทุกคน อ้ายเป็นทางทุกคน อ้าย
ไปตลาด
ให้ไปซื้อเครื่องน้าสาวอันนั้นให้ไปนะ
หาพระคือ
พาเครื่องเออ แม่นพี่เลิศนั่นนะสาว ไปก่อน เดี๋ยวมาทางขวาพี่นะทุกคน ฝนไปนิดเดี๋ยวนี้นะ ก็สิเป็นโรงเรียนนะโรงเรียน อะไรเด้อบ้านของสาวเก ฝนตกแห้งเลยเนาะ มีน้อยๆนี่เพิ่นก็ไปกรุงเทพ น้องๆนักเรียนกำลังขับไปโรงเรียนอยู่ทุกคน หอดปั๊มน้ำมันแล้วทุกคน มาแวะเติมน้ำมัน มาเติมน้ำมันซื้อๆนี่ เสื้อสาวพัน หนึ่งเลยทุกคน น้ำมันอยู่บ้าน กาส่วนสเอพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกกะเซอร์สาวพันกีบ ดีเอสสั่งมาดีละสามพันห้าร้อยสามสิบสามพันเนาะ <laughs> ไม่ได้ตกแห้ง สามพันกีบทุกคน ทาง เข้ามาในเมือง นี่ก็สิเป็นข้างหลังทุกคน โอ๊ย ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดร้านซื้อเครื่องของเราแล้วเด้อ เราสิมา ซื้อมันเป็นเหล็กสแลงที่แบบ คือเข็มฉีดยานะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นขนม อยู่เซอเนาะ อยู่เซอเด้ ยังอยู่นะ ตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดตลาดเมืองอัศพรแล้วทุกคน จุดประสงค์เรานี่มาซื้อลูกชิ้น คอนดอก ที่ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ เอ้ยลูกชิ้นคอนดอกมีอยู่บ่ ลูกชิ้นคอนดอก
นี่แหละลูก เอาแบบใดแม่
อันนั้นเท่าเลย ขายแนวเลยนะ ลูกชิ้นแดงนี่ดิ
ตัวนี้สามสิบห้า ตัวนี้ชอบไปอ่ะ
ตัวอันนี้ดิ คอนดอกสีแดงดิ
สามสาม
สามสามบ่เอาหนึ่ง ลูกชิ้นหมูจะดูหมู โอเคทุกคน ผู้ขายผู้ขาย มาแอปเปิลทุกคนงามๆมาเก่งกับมาแอปเปิลนี่นะโลซ้ำกันบ่เอ้ย
แม่นมาเคียงกับบักแอปเปิลตัวนี้โลสามสิบห้า
อันนี้โลสามสิบห้า
โตโตรุ่นอันรุ่นโตเทิงนั่นแหละห้าสิบเบิด
เออ มาเก่งน้อยกับแม่อันนี้นะแอปเปิลน้อยนี่สามสิบห้าทุกคน
เด็กแมว
ออกจากความเป็นพระ ตกลงแล้วความเห็นโยมกับความเห็นพระเจ้าโยมจะเอาใคร
ปิ้งคอนดอกลูกซีนฮ้อนๆเด้อจ้าเอฟ
เอาพระพุทธเจ้า
ซี ทุกคนเด้อ
พระเจ้าบัญญัติไว้เรียกไป นะเพลินเพลินครับ
แล้วเขาก็เฮ้ยอีนั่นไปซื้อใส่คู่เขาก็
ทั้งที่ทั้งทั้งที่
น้ำตาลห้าถุงโลกับตาลยังไม่ได้เดี๋ยวไปตลาดได้ถึงคนโจ๊กปืนนะ
สติเราเรารู้นะครับว่ามันไปเหมือนรู้นั่นแหละแต่ไม่รู้อ๋อ นะ
ตลาดที่สี่
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยรู้ทั้งนั้นน่ะ บอกรู้ทั้งนั้นน่ะแต่ไม่รู้นะ
วิธีตรวจสอบก็คือเอาเอามาจับที่ลมหายใจเหมือนเดิม
ต่อน้ำตาลไม่ได้แล้ว
กลับมารู้ลมเพราะว่า
น้ำตาลนั้นนี่นะ
นะ เราก็ไม่ได้ดับไปตามสุข
โอ้ยังไปนี่ได้
แสดงว่าสุขไม่ใช่เราเราไม่ใช่สุข
เอาอันเดียวนั่นแหละ
น้ำฝน
ทีนี้ใน
เพื่อได้โกยเลยแม่แม่มาซื้อเอานะจะได้ยุ่ง
มุมของ กรรมไม่ได้เกิดจากตน
ไปซื้อตลาดทุเรศมันมีไม่มีมีได้แม่ไม่บักเลยนะ
ส่วนกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล คนก็ไปคิดว่าเครื่องรางของ
จังแล้วมันพูดเนาะ
คนมีโต๊ะเส้นสีงาม
ขลัง
เออ
ตลาด
การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนสี
มันประหารที่มือมันเลย
นะวันเดือนปี
เอาอันนี้บอก
ส่งผลพระเจ้าบอก
บีนึงละสามโลสี่โล
ไม่ใช่
ยังมีตื่นโกยนะมีหลายเคยยังมีตื่นเคย
นะกรรมไม่ได้เกิดจากสิ่งบันดาล
ทำไมอัน
เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งที่เราบัญญัติ
ตัดแต่ห้องเป็นพี่น้องโกยแก่ข้ามกับตัดกับตัด
ฉันได้เบิ่ง
ดังนั้นสัตว์ผู้มีวิชาความไม่รู้เป็นเครื่อง
สองหวี
เออนี่นะเออนี่นะ
กั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกก็จะ
หวีน้อยๆโกยมา
มาพี่มาพี่เออสามห้าโลวีโป๊หมู่นะป้าสามวีนี่
แล่นไปสู่ คลองของมิจฉาทิฏฐิ ก็เลยมีการที่จะ
น้ำตาล เจอเองก็ได้
สองท่านบอกนี่เออเพิ่นนานเอาแต่เนี่ยนะเนี่ยกินเขาไม่เอา
สะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามนะ พยายามแก้ไขด้วยวิธีแบบต่างๆออกไป
ใส่
ตกสลากนะนะ
จาก กายวาจาจิต
ไม่ใช่
ซึ่งจริงๆต้องกลับมาประพฤติกายวาจาจิต
มึงเยอะขนมได้ เอาวิ่งนั้นน่ะย่าเด้อ
ให้ถูกต้องตามอริยมรรคมีองค์แปด ถึงจะแก้ได้เป็นวิธีผมไม่อยากได้วิญญาณเลย ใช่ไหม
เอามาอะไรเสื้อถามมึงไหม
อย่างเงี้ยจะเกิดอารมณ์ที่เบื่อหน่ายอยากจะสลัดมันทิ้ง
ทุกคน
แม่ไม่ปิ้งเด้
วันนี้
พอมันเกิดมา
แม่
สา
ปุ๊บพอ
เห็นดีลามา
วกีสาวนำ
โยมเกิดอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย
กับเม
ย่อใจเยอะ
การที่เราเนี่ย
มีเมนู
รู้อารมณ์แล้วจะปล่อยให้จิตผูกอารมณ์ก็เริ่มที่จะ
ปิ้งคอนดอกปิ้งลูกชิ้นทุกคน
ลดลง เพราะมันจะเบื่อจิตพอไปรู้อารมณ์
วันนี้นะ
เบื่อ
ขายแนวละโซก
มันก็ไม่อยากคิด
ลูกชิ้นก็โซบหนึ่งทุกคน
การคิดคนนั้นก็น้อยลง
คอนดอกก็โซบหนึ่ง
การปรุงน้อยลง
ก็สีมาซอยแล้วก็
หรือโยมยังไม่เห็นจิตเกิดดับแต่เห็นอารมณ์เกิดดับเนี่ยอดีตเกิดดับ
ปนกันแบบนี้เราก็สิเซฟแบบนี้ สลับกันไปมาแบบนี้เลยทุกคน
อปรันตานุทิฏฐิ ความเห็นปาลบขันในเบื้อง
มีลูกชิ้นถุงหนึ่ง
ปลายเกิดดับ
แบบนี้เลย
โยมก็จะมองว่าทุกอย่างไร้สาระ
เลยน้ำกะปิ้งอยู่เลยทุกคนตอนนี้
ไม่อยากคิดไม่อยากได้
ชาวเกก็สี
นะ
อันนี้ต่อเลย
จนกระทั่งมาเห็นจิตว่า
เซฟลูกชิ้นคอนดอกต่อเลยทุกคน
อ๋ออารมณ์พวกนี้จิตเป็นผู้ไปรู้เอง
แบบนี้เลย
โยมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตจิตเกิดดับเรื่อยๆต่อไปโยมก็ไม่อยากได้มาซึ่งจิต
สลับกันไปกันมาแบบนี้ทุกคน
ก็จะเกิดความรู้สึกเออจิตก็ไม่ใช่ของเรานะแล้วเราไป รู้มันทำไมไปอยากได้มันทำไมไปเกาะมันทำไมก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย
เป็นแบบนี้เลย
อารมณ์นี้ต้องสะสมเรื่อยๆ
บางที่ก็เฮาก็สิสลับสีบางที่ก็สิเฮ็ดแบบนี้
สะสมเพราะสร้างเหตุนะ ไม่ใช่นึกคิดเอาแล้วก็
แล้วแต่เลยทุกคน
ด่าว่ามันว่ามันไม่ดี แต่ มันก็ไม่ใช่ไม่รู้
เออ
มันเป็นประโยชน์ต่อความแตกฉานในธรรมที่โยมจะเป็นผู้ที่สามารถแจกแจง
กระถางเท่า
อธิบาย อาการจิตได้ละเอียดละออแค่นั้นเอง
กระถางเท่า
แต่ทุกอย่างเนี่ยพระสารีบุตรก็ได้ทุกอย่างเหมือนกัน
เฮ็ดเพื่อคำ
นะสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไป
เฮ็ดขายให้เด็กน้อย
แต่ก่อนเรา
ดังๆให้น้ำ
โยม
มือแม่เอาให้
ตั้งมั่น
ตะวันกำนำทีม
แต่พอทำไปนานๆไม่เคยหยุดจิตตั้งมั่นมากกว่าที่จะเห็น
ขอบใจเด้อ <laughs>
แล้วก็ไม่อยากที่จะทุกข์เบื่อที่จะ
มาปรุง
เบื่อที่จะสร้างภพเพราะ
น้ำทิพย์มามะม่วงเนาะ
ความอยากในการสร้างภพภาวะจิตตัณหา
บรรยากาศภายในโรงเรียน
ดังนั้นขณะที่จิตอยู่กับกายแล้วแต่นาบอกเธอกำลังเทียนเผาไฟ ดังนั้นไฟ
น้องหมูอ้วนน้องเซอร์พ่อแม
ที่จะออกไปแสวงหาอารมณ์นั้นอารมณ์นี้
่แล้วก็สดตื้นละมาลินนั่น นี่กะลูกเพิ่น
และความเข้าใจ ผิดอีกอย่างหนึ่ง ใช่ใช่ ขณะที่กำลังเรียนรู้เนี่ยความเป็นเรามันไม่หมดนะมันก็ยัง
เอามีดได้ข้าม
แกะก็ได้เอาแค่แกะ
มีอยู่ มันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็บันดาลกรรมได้ เราก็ทำนี่ทำนี่ทำนี่ได้ แต่จริงๆแล้วความเป็นเราไม่มี
นี่เห็นไหนล่ะ ยกสลัดบริขนม
เนี่ยตรงนี้เลยต้องฝึกไปเรื่อยๆวิธีฝึกก็คือให้เห็นการเกิดดับ
อาซี่อาเซียงเอาพอโล
การเกิดดับจะเห็นได้ต้องให้จิตมีอารมณ์เดียว เพราะไม่งั้นเนี่ย
เอาน้ำแข็งใส่ปะ
ความเป็นเรามันจะ เคลื่อนไปพร้อมกับอารมณ์ ความเร็วมันสัมพันธ์กันก็เลย ไม่เห็นการเกิดดับ มันวิ่งไปพร้อม
ทุกคนนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านน้อยของสาวเก๋แล้วก็สาวน้ำทุกคน
แสง
อันนี้สิเป็นแม่สาวเก๋เด้อแล้วก็ทางนี้สิเป็นอีพอ แล้วก็เอ้ยน้ำใส่เสื้อขาว
เมื่อตถาคตบอกถ้าฝาเรือน
ทุกคนอันนี้ก็สิเป็นมุมทางนอกของร้านดาวเองเด้อร้านสาวเก๋สาวน้ำนี่ก็ มีแต่อันมุงหลังคาทุกคนบ่ได้อ้อม บ่ได้อ้อมฝาอ้อมทางนอกมันเนาะทุกคน อันนี้ก็ยามฝนแล้วบางทีมันก็ฟีดเข้ามาก็อาจสิฮอดทางในพี่ทุกคนแต่ว่าคันฝนตกบ่แรงมันก็บ่ฟีดเฮากันเลยทุกคน อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงเนาะมะม่วงที่สาวน้ำเพิ่นซอยมะม่วงส้มกินกับแจ่วทุกคน อีแม่เพิ่นก็ซอยคอนดอกอยู่อันนี้เอามาตื้มหน่อยนึง <laughs> หลานก็ความดื้อทุกคนเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นแจ่วที่สาวเก๋เองทุกคนก่อนนั้นถึงหน้าตาสิบ่ค่อยดีปานเลยแต่รสชาติก็พอใช้ได้อยู่เด้ทุกคนเดี๋ยวสาวเก๋ก็ขายน้ำพี่เลอน้ำประมาณนี้เลยทุกคนทานเฮาก็สิเบิดส่ำนี้เด้อแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกสรสาวภูไทแหน่เด้อขอขอบใจเด้อ